เมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 พลโทนายแพทย์อำนาจ บาลี ผู้อำนวยการสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ สภากาชาดไทย เป็นประธานในงานแถลงข่าว กิจกรรมหนาวนี้ทำดีเพื่อพ่อ 2566 โดยมีนางนงรัตน์ คงเกษม นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานี และภาคีเครือข่าย ร่วมแถลง ณ อาคารสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ สภากาชาดไทย กิจกรรมหนาวนี้ทำดีเพื่อพ่อ 2566 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 6-8 ธันวาคม 2565 ในพื้นที่ ณ อำเภอนายูง อำเภอน้ำโสม และอำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี โดยการนำเครื่องกันหนาว เช่น ผ้าห่มกันหนาว เสื้อกันหนาว หมวกไหมพรม ถุงมือ ชุดวอร์มเด็ก ไปมอบให้กับผู้ประสบภัยหนาว พร้อมบริการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ ให้การตรวจรักษาโรคทั่วไป และบริการทันตกรรมให้กับประชาชนในพื้นที่ เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และเนื่องในโอกาสที่ทรงดำรงตำแหน่งสภานายิกาสภากาชาดไทย ครบ 66 ปี สุรกิจ ภูลประดิษฐ์ถ่ายภาพและข่าว เฉลิมรัตน์ น้อยกลางรายงาน